สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับน้องน็อตสวัสดีครับ
ครับผม
ก็มาพบเมาส์กับแมนเช่นเคยนะครับกับวันหยุดสบายๆนะครับ
ครับ สบายสบายครับ
พอดีวันนี้เมาส์กับแมนก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับน้องน็อต
ครับผม
เป็นแบรนด์ Cambridge Audio นะ ครับ
Cambridge Audio ครับผม
ครับรุ่นอะไรครับน้องน็อต
ตัวนี้เป็นเอ่อ Evo หนึ่งห้าศูนย์ ครับพี่แมน
อ๋อเป็น
เอ่อ Amp All in One
All in One ใช่ไหมฮะตัวตัวเป็นสินค้าที่ตัว
ครับผม
demo ใช่ไหมตัว demo ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับน้องน็อตรุ่นนี้ครับ
ตัว demo ครับใช่ ตัวนี้ก็ <coughs> เป็นอ่า Class D ครับพี่แมน
Class D นะ
Class D Hyper
Encore ครับ
Encore ครับ
กำลังเป็นไงบ้างครับน้อง
โอ้โหกำลังดีมากเลยครับ
ดีเลยใช่ไหมเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
วัตต์
ต่อต่อ channel
ต่อ channel ใช่ไหมโอ้โหกำลังเยอะนะ
ต่อ channel ครับ แล้วตัวนี้ต่อ speaker เอ บี ได้ด้วยพี่แมน
หมายถึงว่าสามารถต่อลำโพงได้สองชุดถูกไหมฮะโอ้เยี่ยม
ได้สองชุดหรือใครที่จะเล่นเป็น
ครับ
bi-wire
ไปวายก็ได้ก็เปิด
ใช่ครับผม
เอบีพร้อมกันเลยครับ
ใช่ครับ
เยี่ยมมากครับแล้วยังไงต่อครับตัวนี้น้อง
อ่าตัวนี้นะครับก็จะเล่นเล่นแอปได้ได้ค่อนข้างหลายแอปครับพี่แมน
ครับ หมายถึงว่าแอปพลิเคชันเพลงใช่ไหมฮะครับโอเคครับแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าครับผม
DAC เขาดีมากนะนะครับ
DAC เขาดีมากๆครับเป็น
เขาใช้ตัว อี เอส Saber
อี เอส เอส Saber
Saber นะฮะเป็นถ้าจำไม่ผิด
ครับผม
เก้าศูนย์หนึ่งแปด เค ทู เอ็ม
อืมครับ
ก็ผมว่า DAC รุ่นนี้ผมชอบมาก
ครับ
อยู่ในตัวนี้นะฮะ
ครับผมอ่า
เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะ
ได้ได้ครับ
ว่าตัว Evo หนึ่งห้าศูนย์ เป็นยังไงอ่ะน้องน็อตไล่เลยครับ
ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ display นะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็มีมีปุ่ม
Display ขนาดใหญ่
ปุ่มเปลี่ยนเพลง ปุ่ม pause ปุ่ม play นะพี่แมนนะ
อ๋ออยู่ข้างหน้าได้เลยครับ
อ่าใช่ครับ แล้วก็เปิดปิดก็ตรงตรงด้านนี้ครับผม
เปิดปิดได้เลยสามารถ touch screen ได้ถูกไหมฮะครับ
ใช่ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็คือ
ไอ้นี่คืออะไรครับสีเงินเงินเนี่ยครับ
selector ครับพี่แมน
หมายความว่าเลือก
เลือก input
selector อ๋อเลือก input
อ่าครับผม
อ๋อครับแล้วตัวข้างหน้าสีดำนี่
ข้างหน้าดำๆนี่คือ volume
volume ใช่ไหม
ครับ volume ครับ
ก็ครบเครื่องนะผมดูแล้ว
ครบเครื่องครับตัวนี้โหน่าน่าน่าใช้มากๆ
ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย นะแล้วก็เข้ากับลำโพงได้ทั้งตั้งพื้นแล้วก็ตัวลำโพงที่เป็น
Bookshelf ครับ
bookshelf นะฮะ เดี๋ยวน้องน็อตครับ
ครับผม
พี่ว่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังไหมว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะ
ก็ได้นะครับพี่แมน
เดี๋ยวเราจะดูผ่านแอปพลิเคชันเออมันมีแอปพลิเคชันด้วยที่ใช้อะต
อ่าได้นะ ครับ
ัวนี้ฮะใช้แอปพลิเคชันของมันนะฮะมีแอปตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ
อ๋อ ครับ
แอปของเขาชื่อว่า Steam Magic อ่ะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหยิบ
Steam Magic ได้ครับ
iPad ก่อนครับนี่นะแอปพลิเคชันเขานะครับนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอ่ะโอเคอ๋อนี่นี่
อ่าครับผม อ่าครับ โอ้
พอเข้าปุ๊บเนี่ยหน้ามันจะขึ้นแบบนี้เลยตรงรุ่นเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
Evo หนึ่งห้าศูนย์ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เราโหลดได้ทั้งตัว iOS นะครับแล้วก็ตัว Android นะครับ
ครับ
Steam Magic พิมพ์ไปได้เลยแล้วก็โหลดได้เลยนะฮะโหลดเสร็จก็ใช้งานได้นะครับ
Steam Magic อย่างนี้สะดวกมากๆเลยดิพี่แมน
สะดวกมากๆเลยเดี๋ยวนี้เล่นเพลงง่ายขึ้นเยอะนะไม่ต้องหาแผ่นหาอะไรกัน
อืมครับผม แล้วโอ้โห นี่พี่แมน อันนี้สามารถเลือก
เอาอ่ะเดี๋ยว
Input ในนี้ได้เลยด้วย
ใช่ใช่จากที่ดูเนี่ยคืออันนี้มันเขียนคำว่าซอสนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะหน่อยน้องน็อตไล่เลยเดี๋ยวพี่ถือให้อ่ะ
อ่าครับ ครับผม เอ่อที่ที่เห็นก็คือเป็นเอ่อ coax นะครับ อ่า เห็นไหม coax optic นะครับ มีสองช่องนะครับผม
อืมอันนี้คือด้านหลังของตัว อี โว หนึ่งห้าศูนย์ถูกไหมฮะอ่าครับต่อเลยครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เป็นเอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็มีนะครับพี่
อ๋อตัวนี้มี เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วยนะโอ้
ใช่ มีเอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วย
เยี่ยมเลยครับ
แล้วก็อ่าเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ครับผม แล้วก็มี เอ็ม เอ็ม Phono นะครับสำหรับใครที่มีเครื่องเสียง
หมายความว่า turntable ใช่ไหม
ใช่
เราสามารถต่อได้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมแล้ว
และอย่างหนึ่งตัวนี้สำคัญน้องตัวนี้คืออะไร
อ่า ตัวนี้ครับเป็น เอ อาร์ ซี นะครับสำหรับใครที่มีทีวีนะพี่แมนนะ ต่อเข้าเข้าเขาได้เลยนะ
อ๋อก็คือทีวีมาเข้าด้านหลังตัว อีโว
ใช่
หนึ่งห้าศูนย์ได้เลย
ใช่ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ถูกไหมอ่าโอ้อันนี้ยอดฮิตเลยนะ
เอ อาร์ซีครับผม แล้วก็มีบลูทูธครับผมพี่แมน
นิยม อ๋อบางท่านก็คือเล่นง่ายๆบลูทูธก็
ง่ายๆสะดวกสะดวกก็บลูทูธไปเลยใช่ครับ
เชื่อมได้เลยเพราะว่ามีบลูทูธอยู่ในตัวนะครับ แล้วต่อเลยครับน้องวัดมีอะไรเพิ่มครับ
ใช่ อ่า
ไล่ไปเลยครับ
ตรงนี้เนี่ยที่เขาสามารถเล่นได้ก็จะมีพวก Roon Ready นะพี่แมนนะ
อ๋อรองรับ Roon Ready ด้วยอ๋อบางท่านเล่น
ใช่ครับผม
Roon ก็สามารถ connect ได้นะครับโอเคครับ
Connect ได้เลย แล้วก็ Spotify Tidal Deezer เขาเขาก็เล่นได้
เออพี่เห็น Qobuz ด้วยนะ
อ่า Qobuz ครับผม
แล้วก็นิดนึงนะจากที่เห็นเนี่ยคือมันมี AirPlay ด้วยเนาะ
อืม ครับ
นะเนี่ย AirPlay ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น
ครับ
Chromecast
อืม
โอ้โหพูดถึงว่าครอบคลุมเลยนะ
ครอบคลุม นี่นี่พี่แมน
ฮะ
Internet Radio
บางคนฟังอินเทอร์เน็ตนะ
ใช่
เออฟังรับข่าวสารจากไอ้
ใครฟังข่าวฟังอะไรก็
วิทยุอะไรอย่างนี้นะก็สามารถได้แล้วก็พี่เห็นด้านหลังของเขาเนี่ยมีซับวูฟเฟอร์เอาด้วย
ใช่ครับ โอเค อืมใช่ครับเป็นช่อง
หนึ่งช่อง
Pre out
ถูกไหมฮะบางคนลำโพงเนี่ยความถี่ต่ำไม่ถึงอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่แมน ใช่
ก็สามารถเพิ่มซับวูฟเฟอร์เข้าไปเป็น
ใส่ซับวูฟเฟอร์ไปเลย
สองจุดหนึ่ง นะ
ใช่
ก็เนี่ยคือแอปของเขาก็ง่ายๆนะครับที่จริงก็มันเล่นไม่ยากก็สามารถคลิกคลิกคลิกดูได้เลยเนี่ยฮะ
อืมอืม สะดวกมาก
สะดวกมากใช่ ราคาเป็นยังไงบ้างครับ demo ตัวนี้เนาะ
ๆ ตัวนี้นะครับ ราคาตั้งนะครับ อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ครับ
อ่า แต่ว่าราคาพิเศษสำหรับตัว demo นะพี่แมนนะ นี่เลยครับ Evo หนึ่งห้าศูนย์
เหลือเท่าไหร่ครับน้องน็อต
แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับพี่แมน
โอ้โหลดมาเยอะเลยนะ
แล้วพิเศษยิ่งกว่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศครับเพื่อน
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ๆไม่มีครับ
ส่งฟรีทั่วไทย
ส่งฟรีเลยครับ
โอ้
ดีมากๆ
สินค้าจำนวนเป็นไงบ้าง
จำนวนจำกัดครับ
คือมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะแล้ว
หมดแล้วก็หมดเลยโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยโอ้ขอบคุณ
หมดเลย <laughs> ครับ
เอฟ ซี มากนะฮะครับ
ครับผม
โอ้ราคาดีนะน้องน็อต
ราคาดีมาก
ครับดีมากครับก็ใครสนใจก็นะ
อ่า
ตัวเดียวจบจริงๆเสียบสายลำโพงเข้าไอ้นี่
ใช่ใช่พี่แมน โอ้โห จบเลย
แล้วก็ตัวนี้มันร้อยห้าสิบวัตต์ต่อ channel อ่ะน้องน็อตพี่ว่ามันกำลังมันเยอะนะ
ครับ ผมว่ามหาศาลนะ
มันเข้ากับลำโพงได้หลายสายนะฮะเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมลำโพงนิดนึงเผื่อใครสนใจตัว
อืม ครับ
Cambridge Evo หนึ่งห้าศูนย์เนี่ย demo ตัวเนี้ย
ครับผม อ่า
สามารถมาลองฟังที่ที่ไฟพระรามเก้าได้
ครับผม
เรามีลำโพงอะไรบ้างที่ให้ลูกค้าเลือกลองนะเดี๋ยวเรามาไล่ลำโพงกันไหม
มาไล่ลำโพงเลยครับอ่าไปตัวแรกเลยนะครับผม
อ่ะไปก่อนเลยไปที่ตัวนู้นเลย อ่ะตัวแรกเลยครับอ่ะไปเลยครับน้องน็อต
ตัวนี้เลยครับ Klef นะครับ อาร์ สาม Meta นะครับผม สีเนี่ย สีอ่า Indigo God
Indigo God โอ้สวยนะ
ครับ สวยมากๆพี่แมน
ตัวนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดเป็นสีใหม่นะ
อืมครับ
เพราะรุ่นก่อนนู้นไม่มี
ใช่
ก็สามารถมาลองฟังกับตัว Evo หนึ่งห้าศูนย์ ได้
ลองได้เลยครับ
ถ้าถูกใจก็รับทั้งหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ลำโพงไปด้วยครับ
ใช่ครับพี่แมน
ครับตัวต่อไปนี่นะฮะ เป็นลำโพงเอ่อ Bookshelf พี เอ็ม ซี นะฮะ Prodigy หนึ่ง
Prodigy หนึ่งครับ
กรณีบอกเอ๊ะพี่ผมเห็นตัวนี้น่าสนใจก็ลองได้เหมือนกันจากตัวเคปตะกี้ใช่ไหมก็มาตัวนี้นะฮะอ่าน้องน็อตมาเลยครับ
ครับ เป็น
ลำโพงต่อไปคือ
ตัวนี้เป็นเอ่อโทเทม
โทเทมที่โทเทมเป็นรุ่นไบซันนะ
ไบซันนะครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
รุ่นใหม่ล่าสุดพี่แมน
ก็ demo เพิ่งมา
ครับ
ก็สามารถลองกับตัว Cambridge ได้หนึ่งห้าศูนย์นะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ก็เลือกได้เลยโอเคครับ
เลือกได้เลย
ตัวต่อไปที่ร้านเรามีให้ลองนะ ก็คือ
อ่า
เอ็กซ์ เอส เอ Lab
ครับ
เป็นรุ่น Vanguard
เวนกาเป็นตัวนี้เป็นลำโพงที่ทำมาจากไม้ไผ่นะพี่แมน
นะ ก็เป็น อ่าใช่ ก็สามารถลูกค้าจะลองกับที่เราพูดไป Evo หนึ่งห้าศูนย์
อ่า
ได้นะ แล้วก็ตัวนี้
โอ้โห ตัวนั้น Triangle
ยอดฮิตเลยเมื่อก่อนพี่ขายเยอะมากนะตอนที่เข้ามาใหม่ๆนี่ก็ขายดีมาก
ครับ
หมดอย่างรวดเร็วนะ ตัวนี้ก็ยังมีสินค้าเรื่อยๆ เป็น Triangle Bolia
บีอาร์ศูนย์สาม
บีอาร์ ศูนย์สามเนี่ยครับลำโพงจริงๆเรามีมากกว่านี้ฮะนั่งเลยครับน้องน็อตครับ
ครับ ใช่ครับพี่แมน
เรามีมากกว่านี้ให้เลือกแต่ที่เราคร่าวๆวันนี้ สามสี่ลำโพงเนี่ย แต่ลูกค้าจะฟังยี่ห้ออื่นเราก็มี
อืม อืม
สามารถจิ้มได้เลยมาเลือกอ่าเอ้ยผมอยากฟังเอ่อ
ใช่
Wharfedale Mission หรือว่า
ครับ อ่า
Dynau
ครับ
เยอะแยะเลยฮะคลิปก็มีนะโป๊กอย่างเงี้ย
เยอะแยะมากใช่ครับพี่แมน
ซึ่งมันเยอะจริงๆ
มีมีหลากหลายให้เลือกเลย
หลากหลายจนผมไม่ถูกเลย แต่บางครั้งลูกค้าก็ดูมาแล้วเออสนใจลำโพงก็มาลองกับเจ้าตัวนี้ได้
ใช่ อ่า ครับ
นะก็ติดต่อที่ดีไฟได้เลยครับเบอร์โทรอะไรที่ว่าติดต่อตัว Evo หนึ่งห้าศูนย์ครับน้องต้นเอ้น้องน้องนัทครับขอไป
ตัวนี้นะเอ่อ เบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ สามศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์ศูนย์เก้าห้า ครับผม
ชื่อ
ชื่อคุณต้นครับ
อ๋อน้องต้นหรือคุณต้นนะ
คุณต้นคุณต้นนะครับผม
ก็ใครสนใจตัว Evo หนึ่งห้าศูนย์ Demo เนี่ย
ใช่
ติดต่อน้องต้นได้เลย
คุณต้นได้เลย
นะโทรได้เลยน้องต้นก็พร้อมให้บริการนะ
ขอ ขอย้ำราคาอีกนะครับ
อ่าย้ำเลยน้องย้ำหนักๆเลยตรงนี้ต้องย้ำมากๆใช่พิเศษจริงๆเนี่ยครับอ่ะพี่เอาประกอบอีกรอบนึงอ่ะไงครับ
ย้ำเลยเพราะว่าพิเศษมากๆเลย ราคาเอ่อ อ่า ราคาตั้งนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
ย้ำเลยอ่ะพี่ถือประกอบไป
บาทนะครับ เหลือพิเศษเพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเอง แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม
นิดนึง
อ่า
พี่มีคำถามที่เจอลูกค้านะ
ครับ
สินค้า demo อย่างเงี้ย
อืม
ประกันยังไงครับน้องน็อต
ประกันนะครับ
สำหรับตัวอ่า Cambridge รุ่นเนี้ย Evo หนึ่งห้าศูนย์นะครับ
อืมประกันประกัน
ประกันตัวแอมเนี่ยฮะ
ตัวนี้นะครับ
ครับก็ที่น้องต้นกระซิบมาบอกพี่
อ่า
หกเดือนเลย
หกเดือนนะครับผม
ส่งฟรีไม่ว่า
อ่า
สินค้า demo ราคาดี
ครับ
ประกันให้อีกหกเดือนฮะน้องต้นพร้อมดูแลให้
โอ้โห ครับ
ใครสนใจนี่ direct ได้เลยกับเบอร์ที่ให้ไปนะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆครับพี่แมน
ยอด ใครได้ไปผมว่าคุ้มตัวเนี้ย
คุ้มคุ้ม
แล้วไปได้กับลำโพงได้เยอะ
แล้วพี่แมน
ครับ
ตัวนี้นะการันตีคุณภาพนะครับจากรางวัลต่างๆมากมายนะครับด้านล่างนี้เลยครับผม
หมายความว่าตัวเจ้า อี โว หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย ได้รางวัลจากต่าง
โอ้โหเพียบเลยครับเพียบเลยครับพี่แมน
เพียบเลยใช่ไหม เพียบเลยนะ
เพียบเลย
พี่แอบมองอยู่เหมือนกันรางวัลเยอะจริงๆแสดงว่าเขาดีจริง
อ่า ครับ เขาไม่ธรรมดาครับตัวนี้
แล้วเสียงนี่เป็นรุ่นที่พี่ชอบเลยนะ
อ่าครับผม
ตอนแรกเข้ามาเมื่อก่อนนู้นแรกๆนี่พี่ขายดีมากน้องน็อต
อ่า
มาเท่าไหร่ก็หมดหมดขายอย่างรวดเร็วเลยนะแต่นี้มีราคา
ครับ
demo พิเศษอย่างเงี้ย
ครับ
ใครหาอยู่
ต้องรีบคว้าไปเลยพี่แมน
ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะ
ใช่
นะครับโอเคครับก็วันนี้ก็พอสมควรแล้วน้องน็อตนะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
อ่าครับ ครับผม
มันดูยังไงฮะน้องคือบางคนดูไลฟ์เราไม่ทันเมาส์กับแมนเนี่ยฮะอ่าครับว่าไปเลยครับ
ยังไง อ่า สามารถ สามารถดูย้อนหลังนะครับอ่า YouTube Channel นะครับอ่าช่อง HD HiFi Channel นะครับผมนะครับอยู่ด้านนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ติดตามทางเพจนะครับ HD HiFi นะครับผม นะ
สำหรับคนที่มาไม่ทัน
ใช่
ก็ย้อนหลังได้เลยจริงๆมันมีหลายไลฟ์นะ
ครับพี่แมน ได้เลย อืม
เลือกดูได้เยอะแยะเลย
รายการเมาส์กับแมน
เยอะแยะหมด
มีเยอะมากๆครับ
ได้ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะก็แค่นี้ก่อนแล้วกันโอกาสหน้า
ได้ครับ
เรามีอะไรเด็ดๆสินค้าใหม่ๆหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษ
อืม ครับ ใช่
มานำเสนอในโอกาสต่อไป
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันขอทุกท่านมีความสุขรักษาสุขภาพฮะตอนนี้อากาศเริ่มมาร้อนอีกรอบนะครับดูแลกันให้ดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ